กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติพร้อมญาติมิตรทุกท่านนะครับ สำหรับการเป็นกุศลศพคุณพ่อเสา พิจารณ์ ซึ่งทางเจ้าภาพก็คือภรรยา พร้อมบุตรนะครับธิดาของคุณพ่อ เสานั้นได้จัด ในพิธีต่างๆแต่วันนี้ก็โชคดีนะครับแดดร่มลมตกแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากรนะครับ จัดงานให้ เล็กๆแต่เรียบร้อย แล้วก็มีความ สะดวกสบาย หลายอย่างนะครับ ต้องทางเจ้าภาพก็คือลูกๆนะครับของคุณพ่อเสาพิจารณ์ ขอขอบพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร รองเจ้าอำเภอเมืองระยองเจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระรามหลวงนะครับซึ่งให้มาดูแลแล้วก็ จัด งานให้พอสมควรแก่สถานที่และเวลา นะครับแล้วก็ได้อนุเคราะห์นะครับ เนี่ยวันนี้เขาจะมารื้อเต็นท์ละ ท่านบอกอีกสักครู่พรุ่งนี้เขามารื้อนะครับ พอมารื้อพรุ่งนี้ เจ้าที่ก็ได้อนุเคราะห์ด้วยนะครับเจ้าที่ของเทศบาลนครระยอง นะครับรื้อเพียงแต่ไฟ ปกติเราจะมีพัดลมด้วยนะครับ ขอรื้อเฉพาะไฟไป แต่วันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อย นะครับ ถามความรู้สึก ของคุณแม่ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณพ่อเสา ซึ่งเป็นคน ปากใต้ นะครับบ้านเรา แต่ก็มาอยู่ที่ระยองนานแล้ว คุณพ่อมีลูกกับคุณแม่นั้น6 คน เป็นผู้ชาย3ผู้หญิง3นะครับท่านก็ให้ข้อมูลแค่นี้ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ คุณแม่พูดไว้ ว่าคุณพ่อเสานั้น นะครับช่วงนี้ก็ได้เวลาซึ่งทางเจ้าภาพ จะได้กราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติดังมีนามต่อไปนี้ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญคุณบุญพงษ์ไพบูลย์กิจ กรุณาให้เกียรติกับทางเจ้าภาพขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญครับผม ขอกราบรัตนาพระครูสังฆรักษ์อภิวัฒน์สุวัฒโน ขึ้นพิจารณาชักผ้าบังสุกุล ขอกราบรัตนาครับผม นี่องค์หนึ่งครับพระครู ที่จัดสวยงามนี้ก็ท่านพระครู สังฆรักษ์อภิวัฒน์สุวัฒโนองค์นี้แหละครับคอยดูแลคอยจัดการให้อนุเคราะห์ นะครับก็ เจ้าภาพขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับพระเดชพระคุณท่านพระครู ลำต่อไป ทางสภาขอกราบเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครระยองนะครับ ท่านสภ.ชลัด รุจิพัฒนพงศ์ กรุณาให้เกียรติกับทางเจ้าภาพขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญครับผม ขอกราบรัตนาพระมหาวุฒิชัยวุฒิชโยปริญญาธรรมเจ็ดประโยค วัดป่าประดู่พระรามหลวง ขึ้นพิจารณาชักผ้าบังสุกุลขอกราบพัฒนาครับผม ต่อไป ทางสภาขอกราบเรียนเชิญคุณวุฒิพรอุดมเดช กรุณาให้เกียรติกับทางเจ้าภาพขึ้นทอดผ้าบังสุกุลและเป็นประธานประชุมเพลิงนะครับผมขอกราบเรียนเชิญครับผม ขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร รองเจ้าอำเภอเมืองระยอง เจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวงขึ้นพิจารณาชักผ้าบังสุกุลและเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบรัตนาครับผม นะครับไม่มีความขอคำใดที่จะกล่าวคำว่า ขอขอบคุณ ในน้ำใจไมตรีของชาวระยองทุกๆคน ที่มอบให้แก่ครอบครัวนี้ครอบครัวคุณพ่อเสาพิจารณ์ นะครับคุณแม่ พร้อมลูกทั้งหก พร้อมหลานอีกหลายคน ขอใช้เสียงนี้กราบขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับซึ่งให้เกียรติมาร่วมในพิธี ประชุมเพลิงในวันนี้ นะครับ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณจาก ดวงใจของ คุณแม่ซึ่งเป็นภรรยาและลูกๆทั้ง6คนและหลานๆด้วยนะครับขอบคุณครับผม เราจะขึ้นด้านข้างนะครับขึ้นด้านข้างด้านซ้าย แล้วก็ลงด้านหน้าเพื่อจะให้เจ้าภาพก็คือลูกๆหลานๆทุกคนกล่าวคำว่าขอบคุณ เชิญเชิญเชิญครับเชิญแขกตามหลังพระเลยครับเชิญแขกผู้มีเกียรติตามหลังพระเลยครับขึ้นด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายตามหลังพระเลยครับแล้วก็ลงด้านหน้านะครับจะลงง่ายกว่านะครับ นะครับไม่ยิ่งใหญ่แต่ประทับใจ นะครับประทับใจในความรู้สึกของคนแต่ละคนที่มา ก็ทำให้ เจ้าภาพนั้น ยอมรับนะครับ ว่า ตื้นตัน ได้รับความกรุณาจากบรรดา เพื่อนๆซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนชาวจังหวัดระยอง ทุกๆคนนะครับแล้วก็ อนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณพระสงฆ์ และก็ผู้ที่คุ้นเคยนะครับมา ร่วม ในการ บำเพ็ญกุศลตลอดทางคืนที่ผ่านมาและวันนี้ก็ ท่านให้เกียรติแก่เจ้าภาพขอบคุณทุกท่านนะครับ ถอยเอาลองลูก นะครับก็นะครับมันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถจะบอกเป็นคำพูดได้ นะครับเป็นความรู้สึกที่ลึกๆจะจดจำไว้นะครับ ตอบแทนสังคมชาวจังหวัดระยองต่อไป
วัดวาอารามเด่นดีสุขี ชี้ให้ใจ อบอุ่น วัดป่าประดูมีญาติโยมมาทำบุญสาธุชนรวมเกื้อหนุน ทุนทานพระครูโสภิตปัญญากรคณะสงฆ์และกรรมการขอบคุณท่าน ทุกคน ญาติโยมหญิงชายเมืองระยองพี่น้องตำบลท่าประดู่ ญาติธรรมอำเภอเมืองหญิงและชายทุกผู้ น้อมนำใจเชิดชู บูชา สาธุชนใกล้ไกลบ้านและวัดพัฒนารวมใจมา ทำบุญ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจ ทั่วกันพระเนรมีคำพรเทศสอนนานวันจงสุขสันต์ เจริญ พร วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจ ทั่วกันพระเนรมีคำพรเทศสอนนานวันจงสุขสันต์ เจริญ พร
200 กว่าปีเป็นที่พึ่งพาทางใจ ศูนย์รวมจิตใจชาวไทยเป็นวัดหนึ่งในโบราณกาลมา วัดป่าประดู่พระอารามหลวงปวงชนศรัท ธา200 กว่าปีมีมา อยุธยากรุงเก่าแดนบุญ พระครูโสภิตปัญญากรพัฒนารุ่งเรือง รองเจ้าคณะอำเภอเมือง สืบสานต่อเนื่องเทศสอนห่วงใย ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองรุ่งเรืองก้าวไกล พี่น้องระยองเลื่อมใส รวมแรงร่วมใจญาติโยมศรัทธา ได้มาไหว้กราบพระนอนตะแคงซ้ายแล้วพาสุขใจ พระนั่งพุทธปางป่าเลไลพระพุทธประทานอภัยเลื่อมใสบูชา พระพุทธพลานใจ อวยชัยให้เงินทองไหลมา หลอดโบสถ์เสริมดวง ชะตา บูชาบุรพาจารย์ทั้งปวง เชิญชวนร่วมงานสืบสานนานปีประเพณีงานบุญ บวชเณรทดแทนคุณ ถวายเป็นบุญแด่องค์ในหลวง บวชภาคฤดูร้อน ขั้นตอนมีมาทั้งปวง2 เมษาบุญใหญ่หลวง พระเณรทั้งปวงเจริญพรญาติโยม เชิญชวนร่วมงานสืบสานนานปีประเพณีงานบุญ บวชเณรทดแทนคุณ ถวายเป็นบุญแด่องค์ในหลวง บวชภาคฤดูร้อน ขั้นตอนมีมาทั้งปวง2 เมษาบุญใหญ่หลวง พระเณรทั้งปวงเจริญพรญาติโยม